ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันนะครับ ตอนนี้เกม Minecraft ครับในเซิร์ฟ อะไรนะแป๊บหนึ่งลืม ก็สวัสดีกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟ MCTrue นั่นเองนะครับ ไม่ใช่ True SIM โทรศัพท์นะ หรือไอโค้ดเติมเงินนะครับ คือชื่อเซิร์ฟนั่นแหละเนาะ อะไรวะ MCTrue โอ้จะลืมตลอดเวลาเลย โอเค วันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟไทยอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับ ก็เราก็จะมาเดินเล่นกันอีกเซิร์ฟหนึ่งนะ ก็ นี่ ข้างหลังนี้ก็จะบอกวิธีการเป็นรหัสผ่านนะครับ ก็ slash change password แล้วก็ password เก่า แล้วก็เป็น password ใหม่นะครับ blah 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 นะครับ ก็เอาไว้สำหรับ เผื่อกลัวโดนแบบโดนแฮ็กอะไรอย่างนี้ก็เปลี่ยนได้นะครับ นะ วิ่งชนกระจกเพื่อเข้าล็อบบี้ โอเค เดี๋ยวเราค่อยวิ่ง ขอเดินสำรวจรอบๆหน่อยดีกว่าเป็นยังไง อันนี้ก็จะวิ่งชนกระจกอีกแล้วนะครับ เขาก็จะมีบอกให้เปลี่ยนรหัสตลอดเวลาเลยนะครับ อ๋อ เหมือนจะมีหลายโซนนะเนี่ย อันนี้จะเป็นโซนป่าไม้ โซนหิมะ อันนี้โซนนรก นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนพื้นบ้าน <laughs> พื้นบ้าน นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าโซนที่ผมชอบมากที่สุดคือโซนหิมะนะครับ ไม่รู้ทำไมนะช่วงนี้หน้าร้อนเราต้องเข้าอะไรเย็นๆ ถูกไหม ก็นี่ ไปเลยชนเงียบ โอเค Welcome to lobby use compass to go any servers เขาบอกว่า ใช้ เข็มทิศเพื่อไปยังเซิร์ฟอื่นๆน่ะ โอเค ถ้ามีปัญหาให้ติดต่อ GM โอเค นะ ก็ต้องติดต่อ GM นะ ไม่ GM ก็แอดมินก็ได้ เนาะ นี่โอ้โห T นี่ย่อมาจากคำว่า True นะครับ นี่ก็จะมีเหมือนจะเป็นเซิร์ฟแนวแนวมินิเกมใช่ไหม ก็อันนี้จะเป็น survival game อันนี้ก็จะเป็นเกาะ ไอเนี้ยเกาะ Acid Island น่ะ เกาะที่เกาะกดนั่นแหละ เออ นั่นแหละ นะครับ ก็ MyC ก็จะมีนี่Bed War Survival Game Event Event กำลังปรับปรุงอยู่ โอเค ช่างมัน โอเค อันนี้ก็จะ เป็นกลุ่มของเซิร์ฟเวอร์นะ นี่ก็สามารถเข้าไป นี่ตามนี้ได้เลย นะ กดลิงก์ไปแต่ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยไปดู อันนี้เพจของเซิร์ฟเพจของเซิร์ฟเราก็กดไปถูกใจเขานะครับ เพื่อติดตามข่าวสารของเซิร์ฟนี้นะครับ ก็โอเค แล้วนี่ก็ต่อไปเป็นศูนย์ช่วยเหลือกำลังกดปุ่ม โอเค นี่ก็จะเป็นเหมือนแบบ เป็นเว็บประมาณว่า web shop อะไรประมาณนี้ นี่ก็จะมี YouTube ของเขาด้วยนะครับ กดปุ่ม โอเคนะครับ สามารถเข้าไปกด Subscribe ได้นะครับ เพื่อไปดูอะไรต่างๆของเขานะ ก็โอเค ตอนนี้ผมก็จะมาเดินเล่นรอบๆเซิร์ฟว่าดูดิมันมีอะไรแบบน่า Amazing บ้าง โอ้ อันนี้เซิร์ฟฝีมือคนไทยเนี่ยโห สวยไม่แพ้เซิร์ฟต่างชาติแม้แต่ใด นะ โอเคมีคนวิ่ง ล็อบบี้โอ้โห เป็นเกาะลอยฟ้าด้วยอย่างเท่ น่าจะทำแข่งกับเซิร์ฟต่างชาติได้เลยมั้งเนี่ยเซิร์ฟเนี่ย เดี๋ยวก็จะมีบันไดมี parkour กระโดดดึงดังให้ โอ้โอ้ อุ๊บ โอ้จู่ๆเราก็โดนดีด อ๋อ สงสัยดีดจากไอ้นี้ <laughs> ไอ้นี้แน่เลย นะครับอันอะไรแดงๆอ่ะ โอเคเราก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนใหญ่เซิร์ฟนี้จะเป็นเซิร์ฟแนวมินิเกมนะ นี่ก็จะมีแบบ มี parkour ให้กระโดดด้วยนะครับ แต่ว่ากระโดดไปไหนนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะ โอเค ไหนๆก็เข้าเซิร์ฟนี้มาแล้ว เราก็ต้องหามินิเกมเล่นซะหน่อย นี่ อ้าว อันนี้ไม่ใช่อันนึงนี่มินิเกม นะครับ วันนี้เราก็จะไม่เล่นมินิเกมเอาชีวิตรอดนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นมินิเกมที่แบบว่า เล่นแบบจบไวๆนะครับ ผมว่ามันไม่มีอะไรที่มันจบไวสักอันเลย นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปใน นี่กว่า Acid Island โอเค แล้วก็เข้ามาแล้วเกาะกดของเราเอาไม่ใช่ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นประมาณว่าหน้าต่างล็อบบี้นะครับ นี่ป้องกันสัตว์หายให้ติดชื่อไว้ ที่ตัวสัตว์ โดยเฉพาะแม่พันธุ์ โอเค ปกติก็ไม่หาย แต่กันเหนียวไว้นะครับ โอเค สัตว์ พวก entity มันหายง่าย เราต้องมีชื่อถึงจะไม่หาย อันนี้ก็เป็น server shop นะครับ โอ้ เวลาเอาชีวิตรอดก็จะมีซื้อของเลยเนี่ย มีพุ่มกุหลาบ มี beacon มีแครอท มี blah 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 อันนี้ก็ขาย item ขายปลา โอ้ สุดยอด อันนี้ก็จะเป็นคำสั่งนะเรียนรู้คำสั่งนี้ คำสั่งเลย อ๋อ หยิบไม่ได้เหรอ แล้วตกใจนึกว่าไอให้กดเฉยๆ นี่ อะไรนะ ทำไมแล้ว ทำไมใช้ไม่ได้ โอเค ช่างมัน นี่ global market อ๋อ นี่ก็จะเป็นแบบ ขายตลาดอะไรประมาณนี้ โอเค อันนี้ก็จะเป็นล็อบบี้ ของเซิร์ฟเกาะกรดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโมเดลตัวอย่างนะครับ ลงไปตายไหมอ๋อ ไม่ตาย นะครับ นี่ก็จะเป็นโมเดลตัวอย่างของเกาะที่เราจะต้องเอาชีวิตรอด นะครับอันนี้อ๋อ เช่าป้ายวาร์ป โอ้ มีการเช่าป้ายวาร์ปด้วย โห สุดยอด อันนี้ก็คือ <laughs> ตัวอย่างการทำ cobblestone generator นะครับ โห น่าสนใจ น่าจะไปทำใน Heaven Quest นะเนี่ย นะ อ๋อ อันนี้แบบพรึดไปเลยอะ คือแบบได้ทีละ3อันอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็จะได้ทีละอัน โอเค น่าสนใจ อันนี้อะไรอะ coming soon สงสัยจะเป็นท่าเรือ เรือลอย ทำเพื่อเอาหิน ที่ตกค้าง อะไรเอ่ย อ๋อ ที่นี่ก็จะมีระบบ hopper อ๋อ อะไรประมาณนี้นะครับ เวลาเราขุดหินน่ะ หินจะมีทาง hopper นะครับ ก็ดีดีดีนะ ป้องกันของโดนตกล่วงลาวา PP Zone เตรียมตัวดวลเดือดปิดปรับปรุง อ้าว โอ้ เสียใจอ่ะ เรามาผิดเวลา โอเค ไม่เป็นไร แล้วก็จะเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่ อันนี้ก็จะเป็นล็อบบี้คร่าวๆของAcid Island นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถมาเล่นได้นะ อันนี้กดที่เที่ยวทูบอากดนะครับ ฝากไปกดไลค์ไปกด Subscribe ของเขาด้วยนะ กดของผมด้วยก็ดีนะ โอ้โห โอเค เราไปล็อบบี้ดีกว่า อ๋อ slash lobby เหรอ slash lobby ขีด เอ้า จึ๊บ เราก็ไปล็อบบี้ของเรา โอเค ผมจะไปดูล็อบบี้ของมินิเกมอื่นบ้าง เป็น Bed Wars บ้าง มันเป็นยังไง Bed War ดิ โอ้ จะอ่านผิดไปเลย Bed War go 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 อ๋อ นี่ก็จะเป็นล็อบบี้ของ Bed War นั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เหมือนจะเป็นล็อบบี้เข้าตัวเกมมันอะเอ้ย ใช่ใช่ล็อบบี้เข้าตัวเกมมันนะครับ ก็จะมี เขาก็จะบอกว่าเต็มที่กี่คน map นี้เต็มที่กี่คน map นี้เต็มที่กี่คนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็นี่ Bed War นี่ก็ 0 3 โอเค นี่ก็จะบอกจำนวนนะ นี่ โอเค อันนี้ก็คือเป็น stat ของเรานะครับ เวลาที่เราเล่น Bed War นะครับ ว่าเราฆ่าได้เท่าไหร่ ตายกี่ครั้ง นะครับ ทำลายเตียงได้กี่ครั้ง ชนะกี่ครั้ง แพ้กี่ครั้ง เล่นกี่เกม สกอร์เท่าไหร่ ก็สามารถมาดูตรงนี้ได้นะครับ stat ของเรา โอเค นี่ก็จะเป็น ล็อบบี้คร่าวๆของมินิเกม Bed War ถูกไหม โอเค เดี๋ยวเราไปมินิเกมอื่นกัน เอ้า เราไปล็อบบี้ไม่ได้เหรอ ไป spawn ก็ได้ เอา spawn กลับไม่ได้ เรากลับไม่ได้ ทำยังไงดี เรากลับไม่ได้นะ เราก็คงต้องออกเซิร์ฟแล้วแหละ โอเค แล้วก็มาอยู่หน้าล็อบบี้เหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เรา slash lobby ออกจาก Bed War ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องออกเซิร์ฟแล้วก็เข้ามาใหม่ นะครับ โอเค แล้วก็จะไป อันนี้เราไปหมดแล้วใช่ไหม เราลืมไป Survival Game เนาะ นั้นเราไป Survival Game ก่อนดีกว่า นะ นี่คนศูนย์ดีเลยจะได้ไม่ นี่ Welcome to Survival Game อ๋อ สามารถโหวตได้โอเค นี่มีโหวตด้วย อะไรเนี่ย Bloktopia Holiday Resort ไอเนี่ย Teverant Survival Game Demon Breeze แล้วก็ไอเนี่ยFuturistic City โอ้โห ชื่อแต่ละชื่อนี่ แบบ โคตรเท่ นะนี่ก็ใช้เทมนี้เพื่อโหวตเลือกเล่น map โอเค ก็ใช้คุกกี้ในการโหวตเพื่อจะ เล่น Survival Game แบบ map ไหนนะครับ อันนี้ก็จะ return back to lobby นะครับ นี่ก็จะเป็น บรรยากาศของหน้า lobby Survival Game นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้โหดูแบบ คือต้องฆ่ากันให้ตายใช่ไหมเนี่ย โอเค เราไปดูมินิเกมอื่นกันบ้างอ่ะ ไปล็อบบี้ดีกว่า กดปุ่ม เงียบ นี่ เราก็มาอยู่ที่หน้าล็อบบี้ หลังจากที่เราไปฝั่งนี้แล้วใช่ไหมเราไปฝั่งนี้บ้าง เราจะไป นี่ MyC อันนี้ก็จะให้ติดตั้ง Resource Pack นะครับ เราก็ ติดตั้งไป โอเค หลังจากที่ผมได้ทำการติดตั้ง Resource Pack เรียบร้อยแล้ว นะครับ ผมจะดูหน่อยว่า Resource Pack เขาเปลี่ยนอะไรไปบ้าง โอ้ อันนี้ก็จะเป็นชาวบ้านนะครับ ไอเนี่ย C C C อ๋อ C A C M A G ย่อมาจากคำว่าอะไร นี่ก็จะเป็นโมเดลปืนนะเนี่ย โอ้โห มีชาวบ้านด้วย นี่ก็จะเป็นของต่างๆมากมาย อันนี้ก็เป็นขวานนักดับเพลิง นะ ก็จะมีโอ้โหของต่างๆมากมายดูอย่างเท่แบบ โอ้โห เป็นโมเดลที่สวยมากนะ ก็จะมีปืน อันนี้ก็จะเป็นปืนลายต่างๆนะครับ นะ ก็จะมีนี่ AMP Asimov นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นปืนจาก CSGO นั้นเลย นะ ส่วนนี้เป็นปืนจากเกมอะไรนี้ เอ๊ะ ปืนนี้คุ้นๆนะเหมือนผมเคยเล่นเกมอะไรบางอย่างเขาไอ <laughs> SF2 ป่ะ รู้ไม่แน่ใจ อันนี้ก็จะเป็นไอเทมต่างๆนะครับ ก็อะไรประมาณนี้ มี True Money ด้วยเหรอ โอ้โห มีบัตร True Money ในนี้ด้วย โอ้โห เล่นกันมันเลยทีนี้ ไม่ใช่เล่นเลยนะ เล่นหาไอ้นี่ หาบัตรทู นะ ต้องการระบบสุ่มเกิด นี่ มีอะไรเนี่ย Airport Knowledge อันนี้ก็จะเป็น ถ้ากดไปปุ๊บ เราก็จะสุ่มไปว่าเราจะไปเกิดตรงไหน นะ นี่อะไรอ่ะ อ๋อคุกกี้ เราซื้อคุกกี้เฉยเลย นี่ก็ <laughs> เป็นอะไรคลังเก็บของเหรอ ซื้อกล่องเก็บของอ๋ออันนี้จะเป็นคลังเก็บของนะครับสำหรับใครที่กลัวของหายก็มาเช่าได้ นะครับเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์อัปเดตบ่อยมีอะไรติดต่อแอดมินโอเคเดี๋ยวถ้ามีอะไรติดต่อไปนะ อันนี้ก็จะเป็นคำสั่งทั่วไปของมินิเกมนี้ นะครับปะเดี๋ยวเรา ออนไลน์30นาทีโอ้โหดูดิ นี่ได้ปืนด้วยปืนนี่ปืนไหนดูซิโอ้โห ปืนกำลังจะหายไปจากโลกนี้แล้ว <laughs> ออนไลน์1ชั่วโมงรับเอ้า อ๋ออันนี้จะกระสุนน้อยกว่าอันนี้ นะครับ damage แรงเท่ากันไหมไหนดูซิยิงหน่อย โอ้โห รั่นหูเลยโอเคไม่มีนั้นไม่มีอะไรใช่ไหมเดี๋ยวเราขอทำการ slash lobby กลับไปก่อนแล้วกันนะ อ้าว slash lobby ไอ้นี้ได้อ่ะกดก็ได้อ่ะ จึ๊บ งาม นี่พอเราออกมาแล้วเนี่ย resource pack ก็คงจะยังอยู่เหมือนเดิมนะ <laughs> มีดาบด้วย นะครับโอเคไม่เป็นไรไม่ worry นะครับต่อไปก็ไปดู อันนี้ survival ปกติใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม ใช่ไหม โอเค อ๋อ welcome to MC True นะครับอ๋ออันนี้ก็จะเป็น survival ปกติทั่วไปนะครับ แบบสามัญชนของชาวไทยนะครับ อันนี้ก็จะมี ยศแล้วก็คำสั่งของยศด้วยนี่มีโกมีแพลตินัม blah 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 นะครับโหมากมายก่ายกอง นี่ slash help ได้นะครับตอนนี้ผมเป็นยศอะไรนี่ นะครับอันนี้เราก็สามารถมาเลือกเพศได้นะครับว่าใครอยากเป็นเพศอะไรสมมุติว่า ผมเป็นผู้ชายนะครับจะสมมติทำไมผมเป็นผู้ชายเราเป็นผู้ชายนี่วะโอ้ยโอเคเราเป็นผู้ชายโอเคอามูจิได้ประกาศตัวเองว่าเป็นเพศชายใช่ครับผมเป็นผู้ชายนี่มีไก่ด้วย ต่อยไม่ได้ช่างมัน เขาบอกว่าอย่าโยนขยะลงพื้นพบเห็นติดคุก1ชั่วโมงโอ้โหเซิร์ฟนี้นี่ค่อนข้างจะเคร่งเรื่องความสะอาดนะเนี่ยโอ้โห สงสัยเขามีอุดมการณ์สิงคโปร์ โอเคนี่ก็จะ <laughs> resource pack เขาไม่หายนี่เป็นอะไร อันนี้น่าจะเป็นเซตของอะมั้ง นะก็ resource pack มันไม่หายก็ช่างมันไม่เป็นไร นี่ก็จะเป็นไม้ต่างๆมีไม้มีหินมีทรายแล้วก็มีหินหยาบแล้วก็มีอาหารทำไมเราคลิกไม่ติดโอเคคลิกติดละ นี่อันนี้ก็จะเป็นขายของนะครับก็สามารถทำฟาร์มเอามาขายเพื่อเปลี่ยนเป็นตังค์ได้นะครับ อันนี้อะไรอะ super healing โอ้โหราคา 3,000 บาทยาขวดเดียว 3,000 บาทฮิลเลือดสูงสุด5วิ โอเคอันนี้ก็จะเป็น protect นะครับเซิร์ฟทุกเซิร์ฟก็ต้องขาย protect อยู่แล้ว นะครับนี่ อันนี้ protect 10คูณ10 20คูณ20 30คูณ30 40คูณ40นะครับ ราคาก็จะสูงไปสูงตามกันไปนะครับนี่ก็จะ 70,000 40,000 30,000 15,000นะครับ ไม่รับผิดชอบทุกกรณีนะครับ ดังนั้นเวลาซื้อแล้วก็กรุณาอย่าทำหายแล้วกันนะครับ เพราะเขาจะไม่รับผิดชอบ คลิกที่นี่เพื่อเรียนรู้ Protect Zone ไหนดูซิ นี่ก็จะอ๋อ เหมือนจะเป็นคำสั่งพื้นฐานของ Protect นะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่รู้อะไรก็มากดตรงนี้ได้นะครับศึกษา อะไรเนี่ย กล่องรับของ Mailbox โอเค ไม่มีใครส่งอีเมลมาหาเราเลย ช่างมัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นตลาด <laughs> นะครับ global market ก็จะขายของต่างๆมากมายนะครับ มีขวานหดอะไรด้วย โอ้โห นะครับ นี่ก็เป็นของฟรีนะครับ บอกไปแล้ว นี่ก็จะเป็นโซน enchant โอ้ เราลืม torch ไปได้อย่างไร นะครับ เดี๋ยวบ้านไม่มีแสงสว่าง นี่ก็จะเป็น enchant zone นะครับ เอาไปสำหรับ enchant ของต่างๆมากมาย นะ ไม่ว่าจะเป็นปืน ปืนไม่เกี่ยว นี่อะไรเนี่ย โอ้ มี repair ด้วย มีซ่อมของ โอ้ อันนี้ก็ anvil นะครับ โอ้โห ตั้งสักกะแบบ คือซ่อมปีนี้คือคงยังลดไม่ได้ครึ่งละมั้งเนี่ย นี่ก็จะเป็นถังขยะนะครับ ก็ให้ทิ้ง เวลาใครจะทิ้งอะไรก็ให้ทิ้งใส่ในนี้นะครับ จะได้ไม่ถูกปรับ โอเค อันนี้กล่องสุ่มปืน เราเหยียบสิ การเฉาะมีดแล้วก็ S-Con ซื้อเหรียญ S-Con ได้ที่เว็บไซต์ อ๋อ เป็นของเติม โอ้ โอ้ ไอเทมมากมายเลยอะน่าสุ่มดีนะ นี่ ก็ของมาแลกกันได้นะ โอเค ก็ เซิร์ฟเวอร์ก็เป็นอะไรประมาณนี้นะครับ อ๋อ อันนี้อะไรอะทำไมเป็นรูปน้ำฝน ทิปงีด นี่อะไร อ๋อ ขันน้ำ รู้สึกว่ามันเลยสงกรานต์มาเป็นอาทิตย์แล้วนี่เนาะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ อากาศร้อนนะครับ อากาศมันร้อนเลยต้องมีน้ำมาเล่น โอเค อันนี้ก็ นี่ไอเทมของ True นะครับ นี่ก็จะมีคน เฮ้หวัดดี หวัดดี หวัดดี นายแลกของอยู่นะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อ เขาใส่ชุดเกราะเหมือนกัน ผมก็งง อันนี้อะไรอ่ะ สุขา อ๋อ อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายนะครับ เอาไว้มาปลดทุกข์กันได้นะ อันนี้ก็ คุกนะครับ คุกหรือ ภาษาไทยแปลว่าทำอาหารนะครับ ไม่ใช่คนละคุกแหละ อันนี้ก็จะเป็นคุกนะครับ อะไรนะ สงสัยจะเป็นทางหนี นี่เป็นคุกอัลคราทัสปะเนี่ย โอ้โห คุกดูน่าอยู่นะเนี่ย <laughs> นะครับทำไมคุกมันดูน่าอยู่จังเลย นะครับแล้วก็วิ่งเล่นต่อไปนะครับ ก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับ นี่น่าจะเป็น อ๋อ warp นี่เป็น warp ก็จะมีไปฆ่า monster warp ไปสวนสาธารณะตกปลาพักผ่อน นี่ warp ไป Nether ปิด PVP ด้วยครับ เวลา ไปเจอกันจะได้ไม่ตีกัน Survival No PVP Survival 2 PVP สร้างบ้านหาของไม่ปลอดภัย สร้างบ้านหาของปลอดภัยนะครับ ผมแนะนำอันนี้อย่างแรงเลยนะครับ เพื่อมิตรภาพที่ดี นะครับ ที่นี่ไม่แจกโพล เริ่มต้นเพราะให้ไปสร้างบ้านใน H อะไรเนี่ย HC เพื่อ ความปลอดภัยและการรักกันปั๊มนะครับ อ๋อ โอเค น่าจะเป็นอะไรประมาณนี้ Home Zone สร้างบ้านไม่มี remap คืนนี้รีปะ ไม่รู้เหมือนกัน โอเค อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในเซิร์ฟรอบๆนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถเอา IP จากใต้คลิปนี้ไปเล่นได้นะครับ เป็นเวอร์ชัน 1.8 นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอไซยแล้วนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ